สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับในสมาร์ทโฟนด้วย GlideApps นะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำการทำแบบทดสอบใน GlideApps นะครับเป็นแบบตัวเลือก สี่ ตัวเลือกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นะครับให้ผู้เรียนเนี่ยอัปโหลดรูปภาพนะครับในขณะที่มีการทำข้อสอบส่งไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้ทำการเตรียมข้อสอบของเรานะครับทั้งโจทย์ตัวเลือกแล้วก็เฉลยให้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างข้อสอบ ห้า ข้อนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเตรียมเสร็จนะครับ ก็ไปเตรียมรูปภาพนะครับที่จะไปทำปกนะครับกราฟิกนะครับแบบนี้นะครับ ก็ไปออกแบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณ สี่ร้อย พิกเซล ความกว้างความสูง ห้าร้อย พิกเซล ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเตรียมข้อมูลทุกอย่างตามนี้นะครับ เราก็นะครับเปิด Google เข้ามานะครับ เข้าบัญชีให้เรียบร้อยมาที่ Google Drive เหมือนเดิม จากนั้นไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ไปที่บวกใหม่แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ ผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ เป็นแบบทดสอบนะฮะ เป็นแอปแบบทดสอบนะครับ มีคำว่าแอปด้วยก็แล้วกันนะครับ แอปแบบทดสอบนะฮะ จากนั้นกดปุ่มสร้างครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้โฟลเดอร์แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นอัปโหลดรูปภาพเข้ามานะครับอ่าผมก็จะอัปโหลดรูปภาพนะครับ ที่ใช้เป็นปกนะฮะ เป็นปกแบบทดสอบอ่ะภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็แชร์นะครับ แชร์รูปภาพนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนจะดูได้ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง Google Sheet ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ Google Sheet นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Spreadsheet นะครับ เป็นแอปแบบทดสอบนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับใน Google Sheet นี้นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นโจทย์คำถามนะครับ โจทย์เนี่ยเราจะเอาไว้ที่ชีตนี้นะครับ โจทย์คำถาม โอเคนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกนะครับ แผ่นที่สองนะครับ เปลี่ยนชื่อชีตเป็น คำตอบนะครับ ของผู้เข้าสอบนะครับคำตอบของผู้เข้าสอบ ในชีตคำตอบของผู้เข้าสอบนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ อยู่ที่เราจะกำหนดนะครับ ว่าจะให้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีวันที่สอบนะครับ เขาสอบวันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ อันที่สองนะครับ ชื่อสกุลอะไรนะครับ ชื่อสกุลนะครับของผู้ที่สอบนะครับ อันที่สามอาจจะใส่ชั้น เลขที่อย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะตัดชื่อชั้นเลขที่ออกนะครับ ให้มีแค่วันที่ชื่อสกุลแล้วก็รูปภาพเลยนะครับ จะได้ ไม่เยอะนะฮะ ถ้าเราอยากใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ผมจะใส่รูปภาพนะฮะ จากนั้นนะครับก็ข้อหนึ่งนะครับเขาตอบอะไรนะครับ ตัวอย่างทั้งหมดมีห้าข้อนะครับผมก็เอาเมาส์มาชี้ตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายบวกก็ลากไปเลยนะครับห้าข้ออ่ะโอเค เสร็จแล้วครับสำหรับชีตคำตอบมีแค่นี้นะครับเมื่อเขาสอบเสร็จนะครับข้อมูลก็จะลงมาทีละแถวทีละแถวนะครับของผู้ที่เข้าสอบแต่ละคนนะครับ จากนั้นไปที่โจทย์คำถามครับ ในช่อง เอ หนึ่ง ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ คำถามหรือโจทย์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น คำถามข้อหนึ่งนะครับ คำถามของข้อหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับคำถามข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ใส่คำถามลงไปนะครับใส่แต่หัวข้อเฉยๆว่าเป็นคำถามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมดนะครับห้าข้อนะครับอ่าก็จะไล่ลงมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นช่อง บี หนึ่ง นะตัวนี้ก็จะเป็น choice นะครับ choice ก็หมายถึงตัวเลือกเนาะ choice นะครับ ตัวเลือก choice ของคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกข้อหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็นะครับ ลากไปเลยนะครับมีทั้งหมดกี่ข้อห้าข้อนะครับตัวเลือกของคำถามข้อที่หนึ่งตัวเลือกนะครับส่วนตัวคำถามถามว่าอะไรนี้เราจะไปใส่ใน Glide ใน GlideApps เอานะครับ ส่วนตัว ตัวเลือก นะครับก็เราออกแบบไปแล้ว Copy วางได้เลยครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V อย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สองกขคงมีอะไรบ้างนะครับ ก็วางตามนี้ได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับตัวเลือกนะครับ Copy วางได้เลยนะครับข้อที่สามนะครับ ข้อที่สี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ ข้อที่ห้านะครับกขคงตามนี้นะครับ ก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เฉลยให้เรียบร้อยนะครับอ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งนะครับเฉลยก็ทำเป็นสีแดงไว้จะได้ไม่งงนะครับเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นสีแดงเฉลยไว้นะฮะ อย่างนี้นะครับใส่เป็นสีแดงเฉลยไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ สีแดงนะฮะแล้วก็ สีแดง โอเคนะครับอันนี้ก็เฉลยตามที่เราดีไซน์ไว้นะครับว่าข้อไหนถูกผิดนะฮะ คอคององอขอคอคององอขอโอเคถูกต้องแล้วนะครับตามนี้นะครับ อันนี้เป็นการออกแบบนะครับในส่วนของโจทย์คำถามนะครับโจทย์คำถาม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโจทย์คำถามนะครับ อ่าแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อนะครับออกแบบแบบนี้เรียบร้อยก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะไปทำแอปกันได้แล้วนะครับ ไปที่ GlideApps นะครับทำการล็อกอินเข้ามานะครับเสร็จแล้วไปที่ From Google Sheet นะครับ แล้วก็ไปเลือก Google Sheet ที่ชื่อว่าแอปแบบทดสอบของเรานะครับ กดปุ่ม select ครับ อ่าเข้ามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับมารับลิงก์รูปภาพนี้เลยนะครับ โอเค โทษทีคลิกผิดนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็รับลิงก์ครับ จากนั้นคัดลอกลิงก์ครับ เสร็จสิ้นครับอ่าเพราะว่าเราแชร์ไว้แล้วนะครับ เราก็มารับลิงก์ได้เลยรูปนี้นะครับ กลับมาที่ GlideApp นะครับ เราจะทำเป็นหน้าปกข้อสอบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดเข้ามาตรงนี้นะครับ มาที่ Detail นะครับ พุ่งเป้ามาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเท่าไหร่ลบออกให้หมดนะครับ กากบาทตรงนี้นะครับ คลิกนะครับให้หมดเลยนะครับ จากนั้นค่อยคลิกบวกครับ เพิ่ม Image เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อจะใส่รูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากคำถามเป็น from ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วาง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วผมก็จะกำหนดเป็น หนึ่งต่อหนึ่งก็แล้วกัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับรูปนะครับ จากนั้นก็ทำปุ่มครับ ไปที่เครื่องหมายบวก Component ด้านบนขวามือครับ แล้วก็นะครับเลือกเป็น Form Button ครับ แล้วก็แก้ไขเป็นนะครับเข้าทำหรือเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ เริ่มทำแบบทดสอบ อย่างเงี้ยนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นชื่อปุ่มตามนี้นะครับ กด back ครับ แล้วก็จะมีปุ่มดูเฉลยเอ้ยโทษทีดูคะแนนไม่ใช่ดูเฉลยอ่ะกดบวกครับ ปุ่มดูคะแนนเนี่ยนะครับ หลังจากสอบเสร็จก็เป็น button โอเคตรงนี้นะครับ คลิกครับ แล้วเปลี่ยนจากคำว่า go นะครับ เป็นดูคะแนนนะฮะ ดูคะแนนอ่าหลังจากที่ทำเสร็จก็ไปดูคะแนนนะครับ แล้วก็กำหนดลิงก์ด้วยครับ ตรงนี้ feature นะครับ เปลี่ยนจาก Open Link ครับ คลิกอ่าแล้วเป็น Link to Screen ครับ คลิกอ่าแล้วตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นคำตอบนะครับ เพราะว่าชื่อที่เขาสอบเนี่ยจะอยู่ที่คำตอบนะครับ ของเขาก็จะเห็นคะแนนนะฮะ อยู่ในชีตคำตอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับปรับหน้าตานิดนึงนะครับ โดยการนะครับซ่อน สอง อันนี้ก่อนนะครับ วิธีการมาที่แท็บตรงนี้ครับ มาที่แท็บนะครับ แล้วก็ลาก component คำตอบตรงนี้นะครับ มาใส่ตรง hidden tab กดเมาส์แช่ไว้เลยครับ ลากมานะครับ มาไว้ตรงนี้ซ่อนไว้ไม่ให้มันมองเห็นนะครับ จากนั้นนะครับคำว่าโจทย์คำถามตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนซะนะครับ มันจะได้ดูให้มันสอดคล้องกันก็คือนะครับ เป็นแอปนะครับแบบทดสอบเนาะแอปแบบทดสอบโอเคนะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็กด back กลับมานะครับ ถ้าต้องการสีสันความสวยงามก็ไปที่ setting ตรงนี้นะครับ appearance นะครับอ่าแล้วก็ลองเลือกดูนะครับ แบบไหนสวยก็ลองใช้ดูนะครับ กด back นะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มผู้พัฒนาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ กลับมาที่ Layout ครับ ไปที่ Back ก่อนนะครับ มาที่บวกครับ แล้วก็เลือกตัว A Text ตัวนี้นะครับ จัดไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็คำถามตัวนี้เปลี่ยนเป็น Custom นะครับ ผมก็จะบอกว่านะครับแอปนี้นะครับ พัฒนาโดยนะครับ นายอภิวัฒน์ วงศ์กัณหานะครับ ให้เครดิตนะคนทำสักหน่อยนะเสร็จแล้วก็นะครับทำตัวหนังสือไม่ต้องใหญ่มากก็ประมาณ footnote อ่าเล็กๆ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาของแอปพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปกำหนดค่าต่างๆกันครับ เริ่มจากการเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ ฟอร์มตัวนี้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่ชีตคำตอบนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ มันจะมีสองชีตของเราคือคำถามกับคำตอบนะครับ ให้เลือกเป็นคำตอบนะครับ จากนั้นนะครับข้อมูลตรงนี้นะฮะให้เราลบออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจัดใหม่นะครับ คลิก delete ให้หมดเลยโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไล่ทีละตัวนะครับ ตัวแรกก็คือนะครับตามโครงสร้างคำตอบนี้เลยนะครับ วันที่ชื่อสกุลรูปภาพอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เริ่มจากกดบวกครับ วันที่ก็มาเอาเดทตัวนี้นะครับ มันจะมี date กับ date time นะครับ เอา date อย่างเดียวก็พอนะครับ เสร็จแล้ว require นะครับจำเป็นต้องกรอกนะครับ กด back จากนั้นกดบวกอีกครับ อันที่ สอง ก็คือให้เขาพิมพ์ชื่อ เราก็เลือกเป็น text entry ครับตรงนี้อ่า text entry ชื่อสกุลนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องตอบติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปตรงนี้ กด back ครับ ต่อไปให้ให้ใส่รูปภาพนะใครสอบก็ต้องใส่รูปภาพมาด้วยนะใช้มือถือแชะถ่ายเอามาเลยนะครับ ก็กดบวกตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น image picker นะครับ ตรงนี้นะครับ image picker นะครับอ่าก็จะขึ้นแบบนี้รูปภาพนะครับ แล้วก็บังคับนะครับต้องส่งรูปมานะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีตัวเลือกอยู่ สอง แบบก็คือนะครับ ตัวบนเนี่ยถ่ายจากกล้องก็ได้ หรือนะครับไปเอาจากแกลเลอรี่ในในโทรศัพท์มาส่งก็ได้นะครับ มาใส่ตรงนี้นะฮะหรือถ้าเราเลือกตัวนี้ก็คือต้องถ่ายอย่างเดียว ต้องถ่ายแชะนะครับ แล้วก็ส่งมาเลย อันนี้อยู่ที่เรากำหนดเองนะครับ ว่าอยากอยากให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะเอาตัวแรกไว้ก็แล้วกันนะครับ กด back ครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อผู้สอบเนี่ยกรอกข้อมูล สาม อย่างครบแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มให้สอบนะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพื่อจะเพิ่ม component นะครับ เลือก choice ครับอ่า choice ตัวเลือกตรงนี้นะครับ พอเลือก choice เสร็จนะครับ ให้นะครับเปลี่ยนนะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับโดยมาดูตรงนี้ก่อนนะครับชีตโจทย์คำถามเนี่ยถูกแล้วนะครับชีตโจทย์คำถามนี่ถูกแล้ว value คำถามก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัว data column ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากคำว่าวันที่คลิกนะครับ เป็นข้อที่หนึ่งครับอ่าเราจะทำเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้พอทำเป็นข้อที่หนึ่งเสร็จนะครับ ดีไซน์ตรงนี้นะครับ มันขึ้นคำว่าวันที่นะครับ ให้เราลบวันที่ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปเอาคำถาม คำถามจากที่เราเตรียมไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะ Ctrl C มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงวันที่ตรงนี้แทน Ctrl V ลงไปนะครับ มันก็จะแสดงคำถามอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถามว่าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของตัวเลือกตอบนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลือกตอบของเรามันจะยาวนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัว list แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม require นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนตรงนี้ลองดูก็ได้นะครับ segment เห็นไหมครับ มันจะนะครับ พูดง่ายๆว่ามันไม่สวยนะครับมันไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับให้เรานะครับใช้เป็นแบบ list จะดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับลองคลิกตรงนี้ดูนะครับ อ่าข้อมูลยังมาไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องแก้ตรงไหนนะครับ คอลัมน์ข้อหนึ่ง ถูกแล้วนะครับ value อ๋อนะครับ ตรงนี้ value นะครับ คำถามโจทย์คำถาม อืม มันจะต้องขึ้นตัวเลือกข้อหนึ่งขึ้นมานะครับอ่ามันจะต้องเป็นตัวเลือกข้อหนึ่งนะครับ ตัว value ตรงนี้ อ่าลองเทสใหม่ครับ อ่าโอเค ถูกต้องแล้วครับ มันจะต้องขึ้นเป็นกขคงแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ value ให้เลือกเป็นตัวเลือกของข้อหนึ่งมาใส่นะครับ ส่วนคอลัมน์ตรงนี้ให้เป็นข้อหนึ่งถูกต้องแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งแล้วเราก็กด back ได้เลยครับ แสดงว่าตอนนี้เราถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นนะครับข้อที่สองทำไงง่ายมากเลยทีนี้นะครับ ก็สำเนาตรงนี้ครับ คลิกทำสำเนานะครับ มันก็จะขึ้น choice ขึ้นมาสองอัน ข้อหนึ่งเหมือนกันให้เราเปลี่ยนตรงนี้ครับ คลิก แล้วเปลี่ยนเป็นสำเนาข้อที่สอง อ่าพอเป็นข้อที่สองเสร็จนะครับ มันก็ยังยังยังเป็นโจทย์ข้อหนึ่งอยู่ให้เราคลิกนะครับ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเลือกข้อสองครับตรงนี้นะครับ ตัวเลือกของข้อสองอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับคำถามตรงนี้ ลบออกครับอ่าลบออก แล้วมาก๊อปคำถามข้อที่สองใส่เข้าไปแทนครับ Ctrl C นะฮะแล้วก็ Ctrl V นะครับ คำถามข้อที่สองกับ choice ข้อที่สองก็จะตรงกันแบบนี้โอเคนะครับอ่าก็จะตรงกันแบบนี้เลยถูกต้องครับกด back ครับ ทำการสำเนาอีกครับ ตรงนี้ครับคลิกสำเนานะครับ เปลี่ยนเป็นข้อสามอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็ value เปลี่ยนเป็นตัวเลือกข้อสามครับ จากนั้นนะครับคำถามลบออกครับ แล้วเอาคำถามที่เราเตรียมไว้ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแทนนะครับ ใส่ค่าแทนตรงนี้นะครับนี่คำถามข้อที่สามก็จะตัวเลือกข้อที่สามก็จะตรงกันแบบนี้ครับโอเคนะครับกด back ครับ แล้วก็สำเนาข้อที่สี่ครับ เปลี่ยนเป็นข้อที่สี่ คลิกเข้าไปใน choice ครับ แล้วเปลี่ยนตัวเลือกเป็นตัวเลือกข้อสี่ครับ แล้วก็นะครับไป Copy คำถามข้อที่สี่มาแบบนี้ครับ จากนั้นลบตรงนี้ออกครับ Ctrl V ข้อที่สี่เข้าไปถูกต้องครับกด back นะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกข้อเลยนะครับถ้าเรามีมากกว่าห้าข้อนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อห้านะครับ คลิก choice เข้าไปก่อนนะครับแล้วเปลี่ยนตัวเลือกเป็นของข้อห้านะครับจากนั้นตัวคำถามนะครับก็มา Copy คำถามตัวนี้ครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ ลบข้อสี่เดิมออก Ctrl V ข้อห้าลงไปแทนโอเคนะครับครบแล้วนะครับทุกข้อแล้วนะฮะ เมื่อเรานะครับทำเสร็จครบทุกข้อแบบนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้ฟอร์มเราเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูก็ได้สักหนึ่งข้อนะครับอ่าตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลใดๆมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับ วิธีการนะครับก็เปิดฟอร์มแบบนี้ขึ้นมานะครับ คลิกวันที่นะครับวันนี้นะครับชื่อสกุลนะฮะสมชายในเรียนดีนะครับ จากนั้นรูปภาพนะครับสมชายก็จะต้องถ่ายรูปนะครับหรือไปอัปโหลดรูปของตัวเองมาใส่อ่า สมมุติว่าหน้าตาของสมชายนะครับอ่าผมไปเอารูปตัวอย่างมาก็แล้วกันนะครับ สมชายนะฮะ Image อ่ะนี่คือสมชายนะครับ อ่าสมชายก็อัปโหลดรูปตัวเองเข้ามานะครับจากนั้นสมชายก็อ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งแล้วก็ ตอบนะครับเลือกตอบ อ่านโจทย์ข้อที่สองนะครับตอบข้อไหนนะครับอย่างนี้นะครับ อ่านโจทย์ข้อที่สามนะครับอ่า ตอบผิดตอบถูกมั่งไม่เป็นไรนะครับอ่านโจทย์ข้อที่สี่ นะครับ แล้วก็อ่านโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับตอบดูนะฮะ พอตอบคำถามครบทุกข้อแบบนี้นะครับ สมชายก็กด submit ครับ โอเคนะครับมันจะขึ้นคำว่า send แบบนี้ จากนั้นข้อมูลก็จะนะครับมาลงที่ Google Sheet แบบนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อข้อมูลลงมาแบบนี้นะครับเขาจะรู้ผลคะแนนได้ยังไงว่าเขาสอบได้กี่คะแนนนะครับสมชายนะครับเขาก็จะต้องมา คลิกที่ปุ่มดูคะแนนนะครับให้เราคลิกมาที่ปุ่มดูคะแนนดูนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลของสมชายขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่า ทีนี้นะครับเมื่อขึ้นข้อมูลมาแบบนี้นะครับมันก็ยังไม่โชว์คะแนนเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเฉลยอยู่นะครับยังไม่ได้ทำสกอร์พูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำสกอร์ทำอย่างไรนะครับ ให้มาที่ Data ตรงนี้นะครับซ้ายมือนะครับคลิกเข้าไปที่ Data นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นข้อมูลนะครับของสมชายนะครับ มันก็จะมีสองชีตก็คือชีตโจทย์คำถามกับชีตคำตอบ ให้เราคลิกมาที่ชีตคำตอบก่อนนะครับ เพื่อจะมาทำเฉลยนะครับ จากนั้นมาทำการเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้ครับ กดบวกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อคอลัมน์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อคอลัมน์ว่า เอ หนึ่ง นะครับสำหรับเฉลยข้อที่หนึ่งนะครับเป็น เอ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น if then else นะครับ if then else แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นข้อหนึ่ง นะครับ ข้อหนึ่งนะครับคำตอบที่ถูกนะครับคือข้อไหนนะครับ เราก็ copy คำตอบตัวนั้นมาเลยนะครับ ผมจะ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V คำตอบที่ถูกลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าถูกให้กี่คะแนนให้หนึ่งคะแนนอย่างเงี้ยก็ใส่เลขหนึ่งลงไปนะฮะ done เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเฉลยข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ ข้อที่สองทำเหมือนกันครับ กดบวกนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า เอ สอง นะครับ แล้วก็เป็น if then else นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็นข้อที่สองนะครับ เฉลยของข้อที่สอง จากนั้นก็ไปเอาคำตอบของข้อที่สองมานะครับ อ่ะ copy มานะครับ พอ copy มาก็วางตรง enter value ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้คะแนนครับถ้าตอบข้อคอตามนี้ก็ได้หนึ่งคะแนน done อย่างเงี้ยนะครับ ไปข้อที่สามครับอ่าตอนนี้ผมปรับนิดนึงนะฮะ ฟึบอย่างเงี้ยนะครับ กดบวกนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า เอ สาม นะครับ if then else นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นข้อสามนะครับ จากนั้นไปเอาเฉลยข้อที่สามมานะครับ ข้อที่สาม เฉลยงองูอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอางองูมาวางแบบนี้ ให้กี่คะแนนหนึ่งคะแนน done นะครับ เสร็จแล้วข้อที่สามครับ ทำแบบนี้ให้ครบทุกข้อเลยนะครับ กดบวกครับ เอ สี่ นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า เอ สี่ นะฮะ เป็น if then else นะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ แล้วก็ไปเอาเฉลยข้อที่สี่มาใส่ครับอ่า Ctrl C มานะฮะ ใส่เข้าไปตรง enter value นะครับ แล้วก็ให้หนึ่งคะแนนนะครับ done นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้ากดบวกนะฮะ ตั้งชื่อนะครับ ต้องตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้อังกฤษกับตัวเลขนะครับ แล้วก็นะครับภาษาไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเอาไปคำนวณไม่ได้ภาษาไทยนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เป็นนะครับข้อห้านะครับ แล้วก็ไปเอาเฉลยข้อที่ห้ามานะครับ ก็คือตัวขอไข่ นะครับ Copy มานะครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ได้กี่คะแนนหนึ่งคะแนนอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม done นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำครบทุกข้อแล้ว ทีนี้เราก็ทำการ sum หรือว่ารวมคะแนนสกอร์ทั้งหมดนะครับ โดยการบวก add column ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า score score นะครับ column type นะครับ ให้เลือกเป็นแบบ คณิตศาสตร์ก็คือ math นะครับ ตรงนี้นะครับบวกลบคูณหาร อ่า เสร็จแล้วนะครับ enter formula นะครับ สูตรของเราก็คือให้ เอ หนึ่ง นะครับ บวก เอ สอง นะครับ บวก เอ สาม อย่างเงี้ย บวก เอ สี่ นะครับ แล้วก็บวก เอ ห้า นะครับ เอาตัวเฉลยของแต่ละข้อมารวมกัน ห้า ข้อแบบนี้นะครับ ถ้ามี สิบ ข้อก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ precision ก็คือให้แสดงผลยังไง display นะครับก็คือไม่ต้องแสดงทศนิยมนะครับผมก็จะเลือกเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หน่วยล่ะนะครับเวลารวมสมมติว่าได้ห้านี่นะครับหมายถึงห้าอะไรนะครับห้าคะแนนหรือห้านิ้วห้าเซนอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะระบุเป็นคำว่าคะแนนนะครับข้อวรรคนิดนึงนะครับแล้วค่อยพิมพ์นะครับคะแนนนะครับ เวลามันแสดงผลมันจะได้คะแนนกับตัวเลขมันจะได้ไม่ติดกันนะครับห้าวรรคคะแนนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ display unit after number เห็นไหมครับแต่ถ้าเราเอาออกเนี่ยมันจะเป็นคะแนนห้าอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้รูปแบบไหนโอเคคลิกที่ Done ครับอ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับถือว่าเป็นการสร้างเฉลยไว้เรียบร้อยนะครับรวมคะแนนไว้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นใครจะมาสอบต่อไปนี้มันก็จะ สรุปคะแนนนะครับซ้ำคะแนนให้เองนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จกลับมาที่ Layout ครับ จากนั้นเราก็จะมาปรับตรงนี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับให้มันดูง่ายๆนะครับ วิธีการก็คืออยู่ที่เราจะเอาอะไรมาแสดงผลนะครับ อยู่ที่เราอะไรมาแสดงผลนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีรูปนะครับมีชื่อนะครับตรงนี้นะครับวิธีการเอามาแสดงผลนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการโชว์วันที่ใช่ไหมครับหรืออยากโชว์ก็เอาไว้ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมไม่อยากโชว์วันที่ ผมก็จะมาแก้ตรงนี้นะครับมี title เนี่ยผมจะให้เป็นชื่อสกุลไปเลยอย่างนี้นะครับสมชายนะครับ แล้วก็ detail อย่างเงี้ยนะครับผมจะให้โชว์เป็นสกอร์ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับสมชายได้ห้าคะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือนะครับทำแบบ compact list ก็ได้เห็นไหมมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับสมชายเรียนดีห้าคะแนนนะครับหรือถ้าแสดงแบบชายนะครับมันก็จะเป็นภาพสมชายแล้วก็สมชายห้าคะแนนอย่างเงี้ย อันนี้อยู่ที่เราจะแสดงผลแบบไหนนะครับหรือจะแบบนี้นะสมชายเรียนดีห้าคะแนนอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับผมจะเอาแบบนี้ compact ก็แล้วกันนะครับมันดูง่ายดีนะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับถ้าผู้เรียนนะครับคลิกเข้ามานะครับ นะคลิกเข้ามาอยากดูรายละเอียดในหน้านี้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาจัดอีกนิดนึงนะครับก็คือให้โชว์อะไรบ้างในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาออกไปเลยเนาะอ่า เอ่อพวกนี้เป็นเทคนะครับ ไอ้พวกเทคมันไม่สวยอยู่แล้วนะครับ เอาออกหมดเลยก็ได้นะครับพอคลิกเข้ามาตรงนี้ก็บวกนะครับ ให้โชว์รูปภาพสมชายอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโชว์รูปภาพสมชาย เอาแบบไหนหนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วแต่นะครับ จากนั้นนะครับกด back ครับให้โชว์สกอร์นะครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่ก็เอาเทคนะครับกดบวกก็เอาเทคมาโชว์นะครับ นะเอาโชว์นะฮะ แล้วก็จัดกึ่งกลางนะครับเอาข้อมูลตรงไหนมาโชว์อยู่ที่ตรง Data ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาเอาสกอร์มาโชว์อย่างนี้นะครับ เนี่ย สมชายได้ห้าคะแนนนะครับเอาตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็น headline หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับสมชายอย่างเงี้ยห้าคะแนนนะครับกด back กด back อย่างเงี้ยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกสักหนึ่งคนก็แล้วกันนะครับเริ่มทำแบบทดสอบนะครับวันที่โอเค ชื่อสกุลนะครับสมชายสอบไปแล้วเนาะต่อไปก็สมพงษ์ลองสอบดูซินะครับ สมพงษ์คนขยัน อ่ามาสอบดูซิใส่รูปภาพสมพงษ์เข้ามานะสมพงษ์หน้าตาหล่อเหลาเอาการอ่านี่คือสมพงษ์นะฮะ สมพงษ์ก็อัปโหลดรูปตัวเองเข้ามานะครับนะเพราะว่าครูจะได้รู้ว่านี่หน้าตาสมพงษ์เป็นคนเข้ามาสอบจริงๆนะ <laughs> จากนั้นสมพงษ์ก็เข้ามาสอบนะครับอ่าข้อแรกตอบไปนะครับข้อที่สองอ่าลองตอบผิดดูมั่งนะครับข้อที่สามอ่าก็นะครับ ข้อที่สี่นะครับตอบถูกข้อที่ห้านะครับ อ่าอาจจะตอบถูกอีกนะครับแล้วก็สมพงษ์ก็กดปุ่ม submit ครับ พอ submit send เสร็จนะครับสมพงษ์ก็มาดูคะแนนตัวเองนะครับแตะเข้ามาดูคะแนนตัวเองเห็นไหมครับสมพงษ์ตอบถูกแค่สามข้อก็จะได้สามคะแนนอย่างเงี้ยนะครับพอคลิกเข้ามานะครับสมพงษ์ก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับแอปตัวนี้ก็จะนักเรียนก็จะเห็นนะครับคะแนนคนอื่นด้วยนะครับอันนี้อยู่ที่เราไปประยุกต์ใช้นะครับว่ามีความอ่อนไหวหรือว่ามีนะครับมีข้อยกเว้นอะไรที่เกี่ยวกับการทำแบบทดสอบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทำเป็นนะครับสาธิตหรือ demo ให้ดูนะครับ เราก็ไปพัฒนาเองต่อนะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากแสดงแบบไหนมีเงื่อนไขอะไรก็นะครับไปเพิ่มรายละเอียดเอาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำทริคหรือเทคนิคหรือวิธีการทำแอปแบบทดสอบแบบ choice หลายตัวเลือกนะครับยังไงก็ไปพัฒนากันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ